เอื้อยเอื้อยเฮ็ดขนมแบบในนาเนียให้เบิ่งแหน่ มันได้อยู่แล้ว ใส่กล่องเขาพร้อม ขนมอันนี้เพิ่นเอิ้นว่า Turkish delight เป็นขนมสัญชาติตุรกีเด้อ เริ่มจากเอาทับทิมมาปั่นแล้วก็กรองเอาน้ำมัน เทน้ำทับทิมใส่กระทะแล้วก็เหลือไว้หน่อยหนึ่ง ตามด้วยน้ำตาลแกะขาว มีแบบทรายขาวแล้วก็น้ำตาลอ้อยธรรมชาติเด้อจ้า น้ำตาลเม็ดน้อย คนบึดเดียวก็ละลายแล้วแหม บัดนี้ก็เอาแป้งข้าวโพดมาละลายน้ำทับทิมเทลงไปกวนจนว่าเพิ่นเกาะโต ตามด้วย ครีม ออฟ ทาร์ทาร์แล้วก็สีชมพูอ่อนๆ พอเริ่มหนืดก็สิใส่น้ำตาล ค่อยๆ แบ่งใส่สามรอบรอบละห้าสิบกรัมเด้อ น้ำตาลเม็ดน้อยละลายไวเฮ็ดให้ขนมเฮาสีใสสวยงามเฮ็ดได้ซุเมนูนั่นล่ะแค่มีแกะขาวติดบ้าน หาซื้อได้อยู่ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็แอปส้มจ้ากวนไปโดนเติบ สี่สิบห้า นาทีพุ่นละแล้วก็ใส่ผงกุหลาบกับถั่วพิตาชิโอ แล้วเอามา wrap ไปแช่ไว้คืนหนึ่งเลยเด้เวลาผ่านไปหนึ่งคืนจ้า เอาบักพร้าวอบแห้งหันมาลองดากก่อนเด้อ มันจังสิบ่ติดแม่จ้า คลุกๆขนมเฮาให้ทั่วเลย แล้วก็มาตัดเป็นเปียงเปียงเป็นจังไดสีสันเป็นตาแซ่บบ่ในหนังหันเพิ่นก็มีกล่องหรูหราเด้แต่ว่าเอื้อยบ่มีจ้ากินกับชากุหลาบฮ้อนๆเด้อแบบเข้ากันเข้ากัน very good.